หลบหนีได้หลบหนีได้พี่
เฮ้ยเอาว่ะ
โอเคผมหลุดแล้วผมหลุดแล้ว
เฮ้ย หลบหนีได้ว่ะเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นหลุดเฉยเลยลุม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 ปั่นลุมปั่นให้ไวที่สุด
อุ้ยชิเป่งแปะ
นี่ไงว่าแล้ว
ตกใจเลย jump scare เลยอะเมื่อกี้
นั่นไงว่าแล้วบอกแล้วไม่ต้องวิ่งมาทางนี้
อุ้ยตะกี้ jump scare มากเลยแบงค์ พี่กำลังแบบว่า <laughs> ตกใจจริง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับ และวันนี้ครับเราอยู่เกม Dead by Daylight Mobile วันนี้ครับผมเราจะมาเล่น4คลอเด็ตนะฮะ ต้องมาดูกันนะครับว่า4คลอเด็ตเนี่ยจะเด็ดฆาตกรได้หรือเปล่านะครับผม แล้ววันนี้ครับเราอยู่กับเซนจากช่อง Wish Channel สวัสดีเซนด้วยครับ
สวัสดีครับ
และอยู่กับแบงค์ฮโยโดฮาแล้วก็น้องแซคสวัสดีทั้งสองคนด้วยครับ
สวัสดีครับ
อ่า
โอเคป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า ไป มาเฮ้ยด่านนี้ตรอกแลมคินเฮดดอนฟิลแฮดดอนฟิลนะฮะ เฮ้ย มาถึงเจอ perk ไอ้นี่ทำงานเลยอ่ะ นี่ทุกคนอยู่ไหนกันน่ะ
ผมไม่รู้
บ้านเหลืองพี่อยู่บ้านเหลือง
เอ้ยอยู่บ้านอ้าวพี่ก็อยู่ตรงแถวบ้านเหลืองพี่อยู่ข้างนอกนะ
เฮ้ยผมอยู่ในบ้านเหลือง
อุ้ย เหมือนพี่เห็นฆาตกรไกลๆเมื่อกี้ เอ้า ปั่นไฟไม่ได้อ่ะ มันโดนปิดอ่ะ
อ่าพี่ต้องไปหาพี่ต้องไปหาเครื่องที่ไม่โดนล็อกพี่
ขอมีล็อกเครื่อง
ตายแล้ว
The Plague The Plague เขาเจอผมแล้ว
โอ้ยแล้วหาที่ปั่นไฟแป๊บ จริงๆเจอที่นึงแต่มันปั่นไม่ได้อ่ะ
หาอะไรไม่เจอเลย
เฮ้ยมีคนโดนเชื้อแล้ว
ผมโดนเขาอยู่กับผม
ไม่นะ
เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนแถวนี้มีไหมไม่มีอ่ะ เครื่องปั่นไฟไม่มี เอ้ยอ๋อนี่เจอแล้วเครื่องนึงโหแล้วปั่นได้คนเดียว
โอ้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 
สู้ๆนะ เรากำลังปั่นไฟให้สู้ๆนะ
เครื่องไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้น ตกใจหมด
เขาวิ่งอยู่กับผม
ปั่นได้เหรอเครื่องเนี้ย ปั่นได้เหรอ มันปั่นได้คนเดียวนะ มุมมันเป็นแบบเนี้ย
มันปั่นได้คนเดียวผมก็ต้องหาเครื่องปั่นแต่เขาปิดประมาณ3-4เครื่องนะพี่
จริงๆพี่อยากได้ภาพปกมากเลยเออพี่คนกำลังขึ้นมาหวัดดีเพื่อน
แล้วเดี๋ยวผม
Hello, how are you?
สวัสดีคอเดต
หาเครื่องปั่นกัน เอ้ยเอ้ยผมได้เครื่องปั่นแล้วพี่
หวัดดีหวัดดีฮิวไงแวะฮิวไม่ได้อ่ะ
ฮิวไม่ได้ ลืมฮิวไม่ได้
อ้าว
โดนตัวอ้วกมันฮิวไม่ได้พี่ต้องทำใจ
โอ้ตายแล้ว
ต้องไปล้างน้ำ
ต้องล้างหน้า
แต่ถ้าล้างหน้าแล้วโดนพิษแดงคือโดนอ้วกทีเดียวคือล้มอ่ะ
อ๋อ สงสัยเขาน่าจะไม่สบายนะเจ้าผีตัวเนี้ย <laughs> วอกบ่อย
ปล่อยปล่อยโอ้โอ้โอ้
พี่ต้องระวัง
วันนี้
พี่ต้องระวังนะ
โอ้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 
โอเคโอเค ตอนนี้พี่ปั่นได้ประมาณนึงแล้ว
ไม่ผม
อุ๊ย อะไรเสียงอะไรเมื่อกี้
มาเลยครับ
เขาล้างหน้าเขาล้างหน้าพี่
อ๋อ โอ๊ยนั่นไง
จุกผีจุกผีโอ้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 
พี่ปั่นวืดไปหนึ่งที
โอ้จุก
อุ๊ย มีคนล้มอ่ะโอ้ไกลมาก
โอ้โห ไม ย
สู้ๆพี่ปั่นเสร็จแล้วพี่ปั่นเสร็จแล้วพี่ปั่นเสร็จแล้วเย่ไปละหนึ่งเครื่อง
เอาเอ้ย หลบหนีได้หลบหนีได้พี่
เฮ้ยเอาว่ะ
โอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เฮ้ยหลบหนีได้ว่ะเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดิ้นหลุดเฉยเลย
เกินไปไหม
ไปหลบหนีหลบหนี
เกินไปไหม
โอ้โอ้โอ้มันรู้แล้วผมหลบได้หนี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 
เกินปุยมุ้ย
โอเคพี่กลั
โอ
ระวัง้
บไปเครื่อง
โอ้มันมาทางนี้มันมาทางนี้โอ้โอ้
ทางไหนอ๋อ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ระวังระวังระวังจะระวังพิษมันไอ้นี่นะมันแพร่กันได้นะอย่าอยู่ใกล้กัน
โอเคโอเค
ระวังนะพี่ระวังติดโควิดพี่
อ๋อได้ อ๋อแสดงว่าเจ้าผีตัวนี้แบบ
เสร็จละ เสร็จแล้วเครื่องนึง
ติดโควิดแน่ๆจามบ่อยมาก
มาก
ผมไล่ได้ทำลายโทเทม
โอ้
อุ้ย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 มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้พี่เห็นทางโอ้ยใครมาใครกำลังมาทางนี้เนี่ยพี่กำลังปั่นไฟอยู่นะ
หมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ใครมา
ผมมาไม่ได้แล้วผมต้องเล่นตรงนี้แล้ว
โอเคมันไม่เล่นผมหรอกมันไม่เห็นมันไม่เห็นเออนั่นแหละ
โอ้ยเขาพ้นเชื้อ
อุ้ยอุ้ย เขาพ่นเชื้อใช่ไหมเออเขา
ผมทำลายโทเทมเข้าไปสองแล้วนะ
ไม่เห็นเขาไม่เห็นผมหรอกเขาไม่เห็นผมหรอกเออเขาไม่เห็นผมหรอก
น่าจะปั่นเครื่องได้ละ
<laughs> ปั่นได้แบบงงๆ โอ้ยตายแล้ววาวแล้วหนึ่ง
แล้วแล้ว
ล้างหน้าครับระวังนะพี่อ้วกอ้วกเลยอ้วกแดงนะ
เออมาเหอะ มันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่ ไม่เห็นก็
ไล่ไล่
เดี๋ยว
พี่
ใจเย็นเจ๊เจ๊เจ๊
ไล่ผีวิทยาไป
เจ๊ไปใจไปแล้วจ้า เออไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเจ๊ปั่นหน่อยปั่นหน่อยก็ไม่ได้เป็นโควิดอะไม่ใส่แมสเลยนะฮะเออยังตามฉันมาอีกเหรอเพื่อนเรามีของมาฝากอะของจากสุพรรณอะเอาไปเลย มาแล้วของ
แหนมแหนมแหนม
ของดีสุพรรณของดีสุพรรณ
โอ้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 
อุ้ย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 
เจ๊มา
โอ้ผีโอ้ผีอะจุกอะจุก
เจ๊มาเก็บค่าเช่า
อุ้ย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 โดน
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยโดนกันหมดเลยโดนกันหมดเลย
นี่พี่โดนอ๋อนี่ฉันติดเชื้อเหรอเนี่ย
ผีผีผีโอ้โอ้จุกจุกจุกครับไอ้หนู
นี่ฉันติดเชื้อเหรอเนี่ยโอ้ฉันจะเป็นโควิดไหมนะอ่ะงั้นละเนี่ย
โอ้โห
อ้าวโดนอีกแล้ว
อ้าวผีผีไม่จับผมเอาจังหวะนี้คุณกลัวอะไรครับ
โอเค หายป่วยแล้วจ้าหายป่วยแล้วจ้าหุยไม่ได้นะน้องแซกจะตายไม่ได้เราจะไปช่วยเอง เราจะเป็นผู้โชคดีผู้หวังดีเขาไล่อยู่ใช่ปะแซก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 
ไล่อยู่ไล่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
พี่พี่พี่มาช่วยผมเร็ว
ว้า
มันจะเป็นยอดนักสืบแหละ
ช่วยไม่ได้เลย
ไม่นะมันจับ
โอ้ยมันอุ้มแล้วว่ามันอุ้มแล้วเจ๊
ตาแล้ว เฮ้ยปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผม
ไม่ เจ๊อย่าอุ้ย
ปล่อย
เข้ามาไหมไม่เจ๊เจ๊
ไม่นะนะ
เออนั่งแป๊บเออไม่เห็นหรอกเจ๊ไม่เห็น
โอ้ no
น้องน้องน้องพี่ไปช่วยเองมาครับผม
เฮ้ยโอ้
ไปเล ยไปเลยเดี๋ยวพี่บล็อกให้ไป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 
อุ๊ย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย อุ้ยมันไล่มันไล่มันจะเอามันจะเอาว้า อย่าพ้นนะโอ้ยโดนโควิดแล้วหนึ่งไปแล้วอย่าอยู่แถวนี้ไปออกไปออกไปออกไปมาโดนเองก็ได้
เฮ้ยทำไมผมเห็นอะไรสีเหลืองๆเพียบเลยเนี่ย
เออ มันไม่เอาอ่ะมันจะเอาน้องอ่ะมันจะเอาแซกให้ได้เลยอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้
ไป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 
โอ้โฮ
ไม่มีคนจะตาย โอเคปั่นต่อเลยจ้า เฮ้ยมีคนมาอ้าวหวัดดีคอเด็ด
ไม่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 นะ
สวัสดีคอเดต
หวัดดีคอเด็ด มีคนตุยแล้วหนึ่งคอเด็ดคอเด็ดเราไปแล้วหนึ่ง
เอื อ โชคดีพี่
ไม่เอาละคอเด็ดคนไหนจะเป็นรายต่อไปหุยอะไรอะมันเป็นออร่าเขียวๆเงี้ยคืออะไรอะ
มันเป็น perk ของผมเป็นการวางระเบิดครับ
อ๋อมีงี้ด้วยเหรอ
นั่นหมายความว่าเวลาฆาตกรมากระทืบเครื่องจะติดตาบอด
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยอ้วกแดง
ว้าอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโควิดโควิดมา
แล้ว
อันนี้โควิดอัปเกรดพี่
อุ้ยแม่งทางนี้ทางตันเดี๋ยวแอบแป๊บนึงแอบแป๊บนึง
โควิดอัปเกรด
แอบก่อนมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเออไม่เห็น โควิดอันนี้อะไรนะมันอัปเกรดได้ด้วยเหรอ
ใช่มันอัปเกรดได้พี่
ใช่
โอเค
โควิดสีแดง
ฮิวแป๊บ
เดี๋ยวผมไอ้นี่เลยเดี๋ยวผมเอาให้เต็มไปเลย
โอเค
ฮิวให้ไม่เจ็บทุกคนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วอ้าวเขาเด็ดสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพอเดชจ้า
เธอเด็ดไหมอ่ะเราเด็ดนะ
โอ้โห
เอ้าโทษทีเผลอไปเปิด
เอาคอเด็ดคอเด็ดอีกคนนึงคอเด็ด
เราไปเปิดประตูให้เราเปิดประตูอยู่เราเปิดประตูให้
perk เหลือง perk เหลืองเขาเห็นผมอยู่แล้วเดี๋ยวผมแทงให้
อุ้ยอุ้ยมันจะมาทางนี้แน่เลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่เขาเล็งแต่คอเด็ดพี่เขาไม่เล็งเรา
อ่ะแล้วเราก็ไม่ใช่คอเด็ดหรอเราก็คอเด็ดนะ
เพราะ
ไม่ไม่เราไม่เด็ดพี่
อ๋อ
คนเด็ดเขาต้องโดนไล่นะเขาเด็ดนะ
อุ้ยอุ้ยแบะเสียงช็อตเสียงช็อตเฉย ทุกคนเสียงหายไปเถอะ
ไปอะไรพี่อย่าไปกลัว
ไม่นะ
ไปไป ไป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 
ไปเลยไปเลยพี่
โอเคไปละจ้าไปละจ้า
ย่อใส่หน้าผี
อีกแล้วด่านนี้อีกแล้วเหรอ อุ้ยเจอเครื่องปั่นไฟ
กรอก
เฮ้ย
กรอกแบบ
เจอไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรวะผีนั่นผีอะไรวะที่มันใส่หน้ากากอะที่มันถือมีดสั้นอะ
โค้ดเฟสโค้ดเฟสนะพี่อ้าว อ้าวชิบเป่งแล้วผมหลุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ Ghostface มันเป็นไอ้นี่ที่มันมีขั้นของมันน่ะ
อ๋อรู้แล้วไมเคิลไมเยอร์
เออไมเคิลเมื่อกี้ได้ยินเสียงตอนเริ่มเกมเลย
ไม่ใช่พี่นี่ด่านไมเคิลพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ลินอันนี้ลิน
ฮะ
อันนี้ด่านไมเคิลพี่อันนี้คือด่านของไมเคิลไมเคิลเมเยอร์
ไม่ใช่ใช่แต่เอ้าไม่ใช่แต่คือผีไม่ใช่ใช่ไหม
ผีไม่ใช่พี่ผีไม่ใช่
อ๋อตอนแรกได้ยินเหมือนแบบเปิดมีคนโดนแล้วหนึ่ง มา
คนเดินคนโดนน่าจะรู้ว่าคือตัวอะไร
ลินลินครับ
ลิน
ลินคาราโอเกะ
โอเคอ้าวอีกคนไม่ปั่นนะฮัลโหล
เขาหลุดเขาบอกเขาหลุด
พี่ผมหลุด
อ้าวคอเด็ดหลุด
ผมหลุด
ผมปั่นจะเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่ง50%แล้ว
โอเคโอเคพี่80ละ
เอาใหม่โอเคผมมาแล้วโอ้ย
มา โอเคเสร็จ
ร้อยเรียบร้อยวิ่ง ง
โอเคพี่มาเครื่องตรงกลางถนนเลยนะ
โอเค
แล้วพี่ก็เห็นทางด้านของเซนที่กำลังโดน จุกอยู่ลงไปข้างล่างแล้ว
เฮ้ยผมเจอเครื่องปั่น
ใช่เขาตามผม
ปั่นเลยปั่น ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
โอเคแบงค์มาแบงค์ตรงพี่อยู่กลางถนนนะ
ตอนนี้เสร็จแล้วโอเคครับลงเลย ไปอีกที่หนึ่ง
ลุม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 ปั่นลุมปั่นให้ไวที่สุด
แถวตอนนี้คือเซนกำลังแบบว่าจุกอยู่แล้วคือแบบ
ปั่น
เห็นแบบว่าเซนแบบว่าจุกนานมาก
ตอนนี้คือเซียนแบบนี้แล้ว
เขายังตามผมอยู่เฮ้ยเขาไม่ตามผมแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยเขาไม่ตามแล้วเขามาทางนี้แล้วด้วยไปแล้วจ้า
เขาไปแล้ว
โหเอาเล่นจนผีไม่ตามอ่ะสุดยอดเลยวะ
เฮ้ยเฟดมาหาหน้าผม
โอเคไปเล่นแบงค์แล้วไปเล่นแบงค์แล้วเดี๋ยวเราไปฮิวให้เซนเดี๋ยวเราไปฮิวเซนให้
มันโดนได้ไง
โอเค
เราเห็นออร่าของเซนอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมโดนดึงขาอีกแล้วอ่ะ
โอเคไป
Thank you very much.
เครื่องกลางถนนได้ประมาณหนึ่งแล้วนะถ้าเสร็จ
อุ้ยเอาโอ้โห
เปลี่ยนคนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ผมบอกแล้วเหมือนผมเดินดึงขาพี่
แบงค์ โอเคโอเคต้องให้เซนไปช่วยละโอเคโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวไปช่วย
เราปั่นอยู่เราปั่นประมาณ 50% ละ
ผมปั่นประมาณ45
เอ้าเขาเห็นผม ให้เราไปช่วยแทนไหม ผมช่วยได้อยู่ โอเคโอเค เราได้70%แล้วนะ แบงค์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 มาตรงกลางถนนได้นะพี่อยู่ตรงกลางถนน
ผมฉีกไกลผมฉีกไกล พี่ผมโดนเฟสแรกไว้เลย
โอเค90แล้ว90แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาแล้วจ้า
อย่าวิ่งไม่ต้องผมอย่าวิ่งไม่ต้องผมอย่าวิ่งไม่ต้องผม
เรีย บร้อยได้แล้ว
ผม60%แล้วครับ
โอเคพี่เห็นออร่าเพื่อนกำลังฮิวเปิดกล่องหรืออะไรสักอย่างมาแล้วมาช่วยแล้วจ้ามาช่วยแล้วจ้า
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
นั่น
เอา
ปึ๊บ
เลยพี่
ปึ๊บเร็ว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 เฮ้ยโอกาสเราจะชนะ
ไป อุ้ยเจอ เซนด้วยแหละ อุ้ยชิเป่งแปะ
นี่ไงว่าแล้ว
ตกใจเลย jump scare เลยอะเมื่อกี้
ว่า แล้วบอกแล้วไม่ต้องวิ่งมาทางนี้
jump scare เลยเมื่อกี้งงเลยครับเกิดอะไรขึ้น <laughs> ตกใจ มาเล่นมีด้วยอะ
เราจะต้องรอดเราจะต้องรอด
ว้าวโซนหนึ่ง
เฮ้ยผมเสร็จแล้วพี่เหลือเครื่องเดียว
บอกแล้วไม่ต้องวิ่งมาทางนี้
ทางนี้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  ไปไหน
เอ้าแล้วเราก็กำลังรอผีทำไมดิปะท้อ
เดี๋ยวผมฉีกเลยผมฉีกเลย
เครื่องอยู่ไหนอะพี่
ตันหน้าไปหนึ่งทีไปแล้วจ้าเพื่อนใครมาทางนี้ระวังนะเรามีของฝาก
เหลือเครื่องเดียวครับ
ปั่นเลยปั่นเลยพี่โดนไล่
ผมหาเครื่องไม่เจอ
อุ้ยแมวร้องอ่ะมันเล่นเราเปล่าวะ ไม่เล่นเพื่อน
ตามผมตามผม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใครอะแบงค์ใช่ไหมมา โอเค
โอ้ยโอ้ยโหหัวใจเต้น
โอเค อุ้ยตะกี้ jump scare มากเลยแบงค์พี่กำลังแบบว่า <laughs> ตกใจจริง
เฮ้ยผมเจอพี่แล้วฮัลโหล
อ่ะ หิว
มันได้ยินเสียงผมเจ็บไงพี่มันได้ยินเสียงผมเจ็บ
อ้าวโอเคงมหาหอยแล้ว
หาหอยหาหอย
หอยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ที่
หาเหาหาเหาพี่หาเหา
งมหาเหาโอเค
หาเหา
ไปปั่นเครื่องตรงกลางเอา <laughs> ถอยสิเราถอย
<laughs>
โอ้ยติด
ไม่เลยผมไปทางนี้
เครื่องตรงกลางอะปั่นได้ 50% แล้วมาเครื่องตรงกลางเลยทุกคน
มันทำลายไปยังอะพี่
เอ้ยเอามันจุดแล้วนี่ว่าเครื่องตรงกลางจุดแล้วเอางั้นต้องเปลี่ยนละ
ผมหาเครื่องไม่เจอเครื่องบ้านขาวผมปั่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวลองไป survey แถวนี้กู
เครื่องใต้ดินพี่ใต้ดินใต้ดินมันเหลือง
ไปเลย พี่อยู่บ้านเหลืองแต่ว่าไม่น่าใช่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอ้ยเจอแล้วเหมือนกันเจอแล้วชั้น2อยู่บ้านชั้น 2
แต่มันมาหมกอยู่ขนาดนี้
บ้านท้ายๆเลยปั่นอยู่เด้อ
กันสองคนสี่คนเลย อุ้ยเซนมาทางนี้เหรอเนี่ยเซนเราอยู่บ้านตรงเนี้ย
อ่าอ๋อ
เราอยู่ชั้นสองนะ
ฆาตกรไปไหนเฮ้ยมาแล้วมาหาผมแล้ว
โอเคอุ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้นแหละไม่ใช่อย่า
เฟดมา
jump scare พอเราอยู่ชั้นสองนะอย่าล่อมาแล้วกัน
โอเคเล่นข้างล่างนี้แหละเราไม่น่าขึ้นไป
ตอนนี้เราปั่นได้ประมาณ 50% ละ
ผมจะเสร็จแล้วพี่ผมเหลือ 90%
ผมร้อยแล้วพี่ ผมร้อยแล้วผมร้อยแล้วผมร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอเค ไปแล้วจ้าฉันเปิดประตูตรงนี้ก่อนเลยจ้า
ฆาตกรน่าจะมีโนวัน
เราต้องรอด4 คนใช่ไหม
นี่ไงผมเจอโทเทมไฟแค่นั้นแหละรอให้หน่อยรอให้หน่อยเดี๋ยว
อ้าวแล้วเราเจอเซนตรงนี้ด้วยเซนเห็นเราไหมเรากำลังเปิดประตูอยู่
ผมถอนให้ รอไว้รอไว้รอไว้เดี๋ยวถอนโทเทมไฟให้เดี๋ยวถอนโทเทมไฟให้
เห็นเห็นแล้ว
มาเร็วผีน้อย
ได้เสร็จแล้วเปิดประตูเปิดประตูเปิดออกมา
ร้อย
เปิด
เรียบร้อยเรียบร้อยไม่มีโนวันเรียบร้อยสบาย
เรียบร้อย
เซ
แล้วไปแล้ว
นมาบล็อกให้ได้หนึ่งทีแล้ว
เขาตาบอดไปแล้ว
โอเค
เขาไม่มีโนวันแล้วเขาไม่มีโนวันแล้ว
เซนขอฮิว มาฮิว
โอเค
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยไปก่อนไปทางนี้ก่อน
ไปเร็วไปเร็วสี่คนสี่คน
เร็ว
สี่คนเลยมาเลยครับมาเลยครับ
อ้าวอุกะอุกะอุกะ
อุ้ย หลุด
โอกาโอกา
ออกไปนู่นแล้ว
โอ
อุกะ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 ไปแล้ว
้กาโอกาโอกา
<laughs> อุกะอุกะ
ไปแล้วไปแล้ว รอสี่คน
เย้
รอดแล้ว
เย
สั้กที
ฟ้าฝนเป็นใจ
เย่สักทีนะทุกคนชนะแล้วครับ
ได้เลยครับ ไม่มีข่าวสบายเลย
เป็นไงกันบ้างครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าโอ้โหสนุกดุเดือดมากๆครับกับ4คอเด็ดไปเด็ดฆาตกรนะแต่ส่วนใหญ่จะโดนเด็ดกลับมากกว่านะครับผมแล้ววันนี้ครับพวกเราทั้ง4คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ